ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เฮากับสิมา เฮากับสิมาเก็บเห็ดนะครับเมื่อนี้ เฮามาเก็บเห็ดเห็ดดินครับเมื่อนี้ มันฝนตกนะครับ นี่ นี่ครับ นี่แหละ บ่ได้มาเก็บครับปูนะ มีแต่เน่าแล้ว นี่ครับ บ่ค่อยเห็นเนาะ นี่ครับนี่ เห็ดดิน ฝนมันตกมันเลยออกครับ นี่ไอ้ยะ ลายอยู่ครับลายอยู่ ลายครับยุ่งกับลาย แต่ว่าเฮาบ่ได้มาเบิ่งอะนะครับมันผัดกัน เกิดลายมือแล้วมัน เน่าไปแล้วนี่อันนี้ก็คือเน่าไปแล้วนี่ครับ นี่ดอกง่ายนึง เน่าไปแล้ว ฝนตกแห้งครับเดี๋ยวนี้อยู่ทางบ้านผมมันตกแห้งเดี๋ยวนี้ ตกอยู่สี่มือแล้วตกฝนตกอยู่นี่ หลายอันนี้ก็ใส่บ่ได้ครับ ถ้านี่ก็มื้ออื่นครับ มื้ออื่นน่าสิออกอีกอยู่เฮาค่อยมาเบิ่งมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้ลองเก็บเบิ่งก่อนว่า ว่าสิได้หลายส่ำใด พอได้แกงกินนะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งดอก ครับอีกหนึ่งดอกมาแล้ว ยุงกระไรครับเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เอายากันยุงมา เดี๋ยวห้อง ย่างออกไปกันครับแบบนี้ ครับผมห้องก็ออกมาแล้วนี่แหละครับห้องก็ได้นี่ละกับ มันจะสิมีอันเก่าอยู่ครับเดี๋ยวห้องก็จะเอาไปแกงใส่กันเลยครับ เดี๋ยวห้องไปเบิ้งแกงเลยครับ ห้องไปเบิ้งแกงเลย เดี๋ยวจะเอาไปใส่แกงนี่แหละครับ ครับผมนี่แหละครับห้องก็แกงแกงแล้วครับนี่แกงเห็ดนี่ครับ นี่ นี่ครับ เฮาได้เฮาก็ไปเก็บมาเมื่อวานนี่เฮาก็ไปเก็บมาแล้วนะครับ ยายเพิ่นไปเก็บมาไว้แล้วแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ไปเก็บอีกนะครับเฮาก็เลยเอามาใส่น้ำกันนี่แหละครับนี่ เป็นตาแซ่บครับ เดี๋ยวเอาอัน เอาผักอีตูใส่กันครับอันนี้ อีตู นี่แหละครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกัน เดี๋ยวเฮาสิซิมกัน มันออกหลายอยู่ครับนี่ นี่แหละครับ ซิมยักบาทกันมัน ถ้าฟังเสียง สูบเอารถครับ แสบบ่แสบ สุดยอดครับ สุดยอด เอาอีกจะข้ามกันดอกก่อนจะปิดคลิปมันแซ่บ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับแกงเฮาก็เฮาเฮ็ดแกงเฮ็ดไปเก็บมาเสร็จแล้ว นี่แหละครับ ครับ ก็ฝากช่องไว้น้ำเนี่ยด้วยครับช่องดุงน้อยแชลแนลครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe น้ำด้วยครับ ครับสวัสดีครับ ทายผู้เดียวครับ ครับผมสวัสดีครับไปแล้ว